นี้ผมจะมาเล่าเรื่อง อันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผักกาดขาวยักษ์ หัวผักกาดยักษ์ คุณปู่ได้ได้ปลูกหัวผักกาดไว้ ตดรดน้ำพรวนดินมันจนมันโต คุณปู่ คุณปู่จึงได้ดึงหัวผักกาดยักษ์ หุยเล่หุย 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 ดึงเท่า ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออก คุณยายมาช่วยหน่อย หุยเล่หุย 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 ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก สาว หลานสาว หุยเล่หุย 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 ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก หมา สุนัข หุยเล่หุย หุยเล่หุย ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก หนู หนู หนูมาเลย จึงเรียกเจ้าแมว เจ้าแมวมาช่วยหน่อย หุยเล่หุย หุยเล่หุย แมว ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก จึงจึงเรียกเจ้าหนู เจ้าหนู หุยเล่หุย หุยเล่หุย เหนื่อยมากแสดงเหนื่อย สุดท้ายหัวผักกาดยักษ์ก็ออก คุณปู่จึงไปทำอาหารอย่างอร่อยอร่อย